จะให้เด็กได้มีสนามได้เล่นหรือว่าให้ฝึก ทักษะฟุตบอล
ขอเชิญชวน น้องๆได้มาสมัคร เพื่อมาออกกำลังกายในการเล่นฟุตบอล
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเทศบาลได้จัดกิจกรรมดีๆเพื่อเยาวชนหรือลูกๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับลูกๆก็อาจจะชอบเล่นโทรศัพท์เลยไม่ได้ออกกำลังกายแต่กีฬาเนี่ยเราเล่นเพื่อให้สุขภาพดีและก็อนาคตข้างหน้านะครับลูกๆจะได้เป็นนักเตะในอนาคตที่ยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอาจจะเป็น นักกีฬาทีมชาติก็ได้มันอยู่ที่เป้าหมายของลูกๆนะครับต้องตั้งใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณแล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะลูกนะก็ให้ลูกๆมีความสุขกับการเล่นกีฬาขาดเหลืออะไรที่ให้ ลุงนายกช่วยได้ก็ก็ให้บอกนะ
ผมนายวินยูมินทาศักดิกุล ประธานชมรมฟุตบอลเทศบาลตำบลเทพาสำหรับน้องๆที่ได้ มาออกกำลังกายตอนเย็นอย่างน้อยได้ฝึกทักษะ ในการเล่นฟุตบอลได้รู้ในการเลี้ยงฟุตบอลการครองบอลผมอยากฝากกับน้องๆตรงนี้ว่าอย่างน้อยได้มีเวลาได้มาออกกำลังกาย เพื่อหลีกเลี่ยงการ เล่นเกมการติดโทรศัพท์ อยากจะ ขอเชิญชวน น้องๆได้มาสมัคร เพื่อมาออกกำลังกายในการเล่นฟุตบอล ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อไปขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ โครงการนี้เราทำมาเพื่อ ให้เด็ก ได้มีสนามเล่นแล้วก็มีโอกาสได้เล่นกีฬาฟุตบอลเป็นอำเภอที่ว่าเออมีเด็กโอกาสที่ได้ฝึกซ้อมฟุตบอลน้อย เพราะหนึ่งสนามสองผู้สนับสนุนน้อย ก็อยากจะให้เด็กได้มีสนามได้เล่นหรือว่าให้ฝึก ทักษะฟุตบอล เพื่อจะให้ ไปนำไปใช้หรือว่านำไปแข่งขัน ในโอกาสต่อไป